แล้วนะครับท่านผู้ชม Hello สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ManYouGamer นะครับ อ่า โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาทำการฉลองกันนะครับ อ่า แบบคลิปนั้นมัน มันไม่มัน พอลองไลฟ์แล้วโดนนะครับ มันก็ไม่ได้เรื่องเลยสักอันนะครับ เราก็เอาเป็นนี่แทนละกัน อ่า ขอให้มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าอยากถามอะไรก็ถามกันมาได้เลยนะครับ ผมจะตอบหมดทุกคำถามเลยนะครับ ผมจะมาอัดในคลิปหน้า แต่ว่าคลิปนี้ขอให้ตอบคำถามกันมานะครับ โอ้วิวนี่สามหมื่นห้าแล้วนะครับ ผู้ติดตาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว แล้วก็เออ นั่นแหละนะครับ ก็ขอมาถามในคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มาบอกแค่นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ โอเค บ๊ายบาย เยี่ยม